เมื่อวานก็เห็นอยู่ เห็นคน ขี่รถสี่ประตู สี่ประตูขี่กลับไปกลับมาเพื่อที่จะไปถ่ายรูป เขาอยากได้รูปถ่าย เขาอยากได้รูปถ่าย เขาอยากได้รูปถ่ายเพราะว่าเขาได้ยินว่า มีคนเลี้ยงน้ำชา หนึ่งลัง หนึ่งลัง เขาอยากเห็นเขาอยากได้เขาขี่รถถ่ายรูป เออ ขี่วนไปวนมาน่ะขี่รถไปถ่ายรูป <chuckles> ขี่รถไปถ่ายรูปไอ้ไหลนี่แหละเขาจะเห็นว่าเอ้ยมีเบียร์อยู่ท้ายรถ มีลังเบียร์อยู่ท้ายรถ เขาก็เลยขี่กลับไปวนไปวนมาน่ะ เออ <chuckles> เออทำไมไม่จอดรถลงมาถ่ายเลย ทำไมไม่จอดรถลงมาถ่ายเลย กูก็ให้ถ่ายนะอนุญาตนะ
นิ่งไว้ นิ่งไว้
ทีนี้เนี่ย ได้ สูญเสียที่ดิน5 ไร่ไปแล้ว คุณยังมาแหกปากโอ้ยไอ้ไหลไอ้ไหลมึงเจออะไรมึงเจอสวนยางน้อย สวนยางน้อยยังอยู่จ้ะ สวนยางน้อย ยังอยู่ และสวนยางน้อยกูก็สามารถไปรับจ้างตัดหญ้าได้สบายๆ กูไปรับจ้างตัดหญ้าได้สบายๆ กูเอารถไปจอดชิวๆเปิดฟังเพลงได้สบายๆ แต่ที่5 ไร่ใกล้เขาเลียงซานแม้แต่จะไปตัดหญ้า ยังไม่มีปัญญา กล้วยที่สุก คาต้นน่ะคาเครือน่ะ ยังไม่มีปัญญาแม้แต่จะเอามากิน หวายมีหน่อใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่ายังไม่มีปัญญาที่จะไปตัดขาย ปลาอยู่ในสระนั่นนะ ปลาอยู่ในสระไม่มีปัญญาที่จะเอาไปขายไปกิน ผมถามว่า ใครเจ็บปวดล่ะ ใครเจ็บปวดล่ะ ยานยิ่งขยี้สวนยางน้อย ยิ่งขยี้สวนยางน้อยมันก็เหมือนขยี้ใจ ของใครบางคน นั่นแหละ ยิ่งไปขยี้ใจ ว่า5 ไร่ใกล้เขาเลียงซานน่ะ5 ไร่ไม่ใช่น้อยๆพื้นที่ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า ต้องกลับไปอยู่ใน สภาวะ ป่ารกร้าง ตกเป็นของรัฐ คุณลองคิดดูดิ คุณลองคิดดู ยิ่งปวดยิ่งพูดก็ยิ่งปวดใจนะ ยิ่งพูดก็ยิ่งปวดใจ ยิ่งไปขยี้เรื่องสวนยางน้อยอ่ะ สวนยางน้อยกูยังไปตัดหญ้าได้สบายๆ จริง เออ เดี๋ยววันไหนว่างๆกูจะไปนั่งกินหมูกระทะอยู่ที่สวนยางน้อย นะ <chuckles> สวัสดีใหญ่79ครับผมเดี๋ยวว่างๆ ไอ้ไหลจะไปนั่งกิน เนื้อย่างกูจะเอาเตาไปเอาเนื้อย่างไปเอาตู้ลำโพงไปกินเนื้อย่างอยู่ที่สวนยางน้อย เออ เพราะกูไปรับจ้าง กูไปรับจ้างตัดหญ้า <chuckles> เดี๋ยวจะไปใส่ปลาอู้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังสวนยางน้อยมันมีห้วย เดี๋ยวจะไปใส่ ตะข่ายดักปลา เดี๋ยวจะไปใส่ตะข่ายดักปลา <chuckles> เออ เดี๋ยวจะ เอาเสื่อไปปูแล้วก็ เอาเตาไป ทำเนื้อย่างเอาซื้อเนื้อไปย่าง เออซื้อเนื้อไปย่างไปซอยจุ <chuckles> เปิดเพลงเต้นอยู่นั่น <chuckles> <coughs> อะไรนะ <coughs> โอ๊ย เราเปิดเพลงเฉยๆเราเปิดเพลงเฉยๆ เปิดเพลงสนุกสนานใครๆเขาก็เปิดเพลงกันหมดแหละข้างถนนน่ะ แล้วก็ไม่ได้ขีดขวางขีดกั้นการจราจรอะไร อืม ก็ตามประสา อืม <chuckles> ก็เปิดเพลงไปตัดหญ้าตัดหญ้าก็เปิดเพลงก็แค่นั้นเอง เมื่อวานก็เห็นอยู่ เห็นคน ขี่รถสี่ประตูสี่ประตูขี่กลับไปกลับมาเพื่อที่จะไปถ่ายรูป เขาอะอยากเขาอยากได้รูปถ่าย เขาอยากได้รูปถ่าย เขาอยากได้รูปถ่ายเพราะว่าเขาได้ยินว่า มีคนเลี้ยงน้ำชาหนึ่งลัง เออหนึ่งลัง เขาอยากเห็นเขาอยากได้เขาขี่รถถ่ายรูป เออ ขี่วนไปวนมาน่ะขี่รถไปถ่ายรูป <chuckles> ขี่รถไปถ่ายรูปไอ้ไหลนี่แหละเขาจะเห็นว่าเฮ้ยมีเบียร์อยู่ท้ายรถ มีลังเบียร์มีลังเบียร์อยู่ท้ายรถ เขาก็เลยขี่กลับไปวนไปวนมาน่ะ เออ <chuckles> เออทำไมไม่จอดรถลงมาถ่ายเลยอืมทำไมไม่จอดรถลงมาถ่ายเลยอะ กูก็ให้ถ่ายนะอนุญาตนะ อืม จอดรถมาก็ทักทายตามประสาคนเคยเห็นหน้ากันน่ะ เออ ก็ลงมาก็ ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายเลย ถ้าอยู่ในรถมันไม่มีอะไร <chuckles> <chuckles> เขาจินตนาการของเขาคิดว่า กูขับรถผ่านไปกูต้องเห็นลังเบียร์กูต้องเห็นลังเบียร์อยู่ท้าย อืม เขาคิดอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาฟังไลฟ์สดแล้วเขาฟังไลฟ์สดอยู่เขาคิดว่าเฮ้ยต้องมีลังเบียร์ตั้งอยู่ท้าย แล้วทีนี้ก็เขาคงคิดว่าเราไปนั่งกินเหล้าอยู่กินเหล้ากินเบียร์อยู่ข้างถนนเออนั่นแหละก็เลยขับรถวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ เออ ผมก็เลยเอ้า ก็เลยพิมพ์ไปบอกแม่ว่าแม่ๆ หมาขับรถได้นะวนไปวนมาแถวเนี้ย <chuckles> <chuckles> เห็นหมาขับรถวนไปวนมาแถวเนี้ย ทำไมไม่จอดรถลงมาถ่ายรูปเอาอยากถ่ายก็ถ่ายเลย กูอนุญาตให้ถ่าย กูมาตัดหญ้า <chuckles> แล้วก็พักผ่อนนิดหน่อยก็เลยเปิดเพลงฟัง เออ <coughs> คือ <coughs> สวัสดีพี่โรจน์ครับผมคืออย่างงี้ คือ เขาคงอยากจะเอาคืนอะนะอยากจะเอาคืนว่าเฮ้ย ไอ้ไหลคงนั่งกินอยู่ท้ายกระบะ แต่ว่ามันไม่เห็นมีอะไรไงเห็นแต่แก้วไง เห็นแต่แก้วกับได้ยินเสียงน้ำแข็งดังก๊องแก๊งก๊องแก๊งอะเออ นั่นแหละ เขาก็เลยขับรถวนไปวนมาจะมาถ่ายรูปนั่นแหละก็ลงมาถ่ายเลย ก็ลงมาถ่าย ไม่มีอะไรหรอก เออ ว่าจะบอกมานี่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 มาถ่ายรูปมามานี่มานี่ <chuckles> ใครเน็ตอบตเหรอ ผมว่า มันสะดุดเหรอ ได้อยู่นะ อืม เดี๋ยววันหลังกูจะไปย่างเนื้อกูจะเอาเตาไปด้วย กูจะเอาเตาไปด้วยแล้วก็เอารถลงไปข้างล่าง เอารถลงไปข้างล่างแล้วกูจะไปย่างเนื้อ กูจะไปย่างเนื้อกูจะไปบันเทิงอยู่นั่นน่ะ เออ เนี่ยกูจะไปบันเทิงอยู่ที่ข้างล่างแหละกูจะย่างเนื้ออยู่สวนยางน้อยอ่ะกูไปรับจ้างเขา เออ กูไปรับจ้างเขา แค่นั้นเอง